ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง กินจุ๊บจิ๊บตลอดเลยนะครับ อาจจะเป็นโรค binge eating disorder ได้ หรือว่าโรคกินไม่หยุดหรือ binge binge eating disorder หรือว่า บี อี ดี เป็นชื่อที่ใช้เรียกโรคที่มีการรับประทานอาหารมากผิดปกติ โดยไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ผู้ที่เป็นโรคนี้มักจะรับประทานในปริมาณมากและไม่รู้สึกหิว โดยจะรับประทานจนอิ่มแน่นท้องจนไม่สามารถรับประทานต่อได้ ว่าถ้ารับประทานเสร็จแล้วจะรู้สึกรังเกียจหรือโกรธตัวเองนะครับ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของโรคนี้ แต่คาดว่าเกิดจากความเกิดจากหลายปัจจัยและโรคนี้สามารถเกิดได้กับทุกคนทุกช่วงวัย แต่มีข้อมูลว่าสาเหตุทำให้เกิดอาการรับประทานอาหารมากผิดปกติเชื่อว่าเกิดจากภาวะไม่สมดุลของสารเคมีในสมองนะครับ ไม่สมดุลสารเคมีในสมอง เช่นเลปตินและเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความหิวที่หลั่งออกมามากผิดปกติ จนส่งผลให้ร่างกายมีความอยากอาหาร นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่พบว่าความรู้สึกเครียดโกรธเศร้าเบื่อหน่าย หรือความรู้สึกด้านลบก็สามารถกระตุ้นการหลั่งของสารเหล่านี้ได้ ยังไม่มีวิธีป้องกันที่แน่นอน แต่สามารถลดความเสี่ยงของโรคด้วยการรักษาโรคที่อาจเป็นสาเหตุของ บี อี ดี และปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความเครียดหรือความรู้สึกด้านลบอื่นๆ ปรึกษาแพทย์นะครับ เมื่อมีความผิดปกติดังกล่าวนะครับ ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ยังมีวิธีป้องกันและการรักษาที่เหมาะสม ถ้ารู้จักโรคนี้อย่าลืมไปสังเกตตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็รีบปรึกษาแพทย์ด่วนนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ